โอ้ย โอ้ย วายวายวู้ โอ้ my god
ร้องร้องร้องทำไม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วเหรอ
คือวันนี้มันมีความพิเศษที่ไม่ใช่แค่เราจะมาดูรถ EV นะทุกคน คือรถ EV ตัวเนี้ยสามารถจ่ายไฟรถสู่รถได้ ก็คือเราไม่ต้องกังวลเลย อย่างวันนี้นะคะ เขาขับมาจากเกาะสิงคโปร์เลย โดยนักขับสิงคโปร์ แล้วก็มาต่อมือกับคุณเต้ยนะคะ ที่หาดใหญ่ แล้วจากหาดใหญ่เนี่ยก็คือมาแวะที่งานนี้ แล้วเดี๋ยวจากงานนี้เนี่ยก็จะเป็นนักขับอินโด ซึ่งจะขับไปที่เวียดนาม
ทุกอย่างในงานนี้ใช้ไฟจากรถ Hyundai IONIQ ไฟว์ หมดเลยนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้จากคันไหนบ้างนะครับ ตอนนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ คันตรงนู้นนะครับ อุ้ยเบาะนิ่มมาก
ไปด้วยค่ะ
มาด้วยค่ะ
ไปด้วยค่ะ
มาด้วยกันเหรอคะ
ค่ะ
ตื่นตาตื่นใจนะ เออรถมันคลีนคลีนนะครับ
เนาะ
ตรงนี้โล่งอะครับ แต่ว่าได้ ยู เอส บี เอ มานะ มีที่วางแก้วเป็นเป็นแท่นขึ้นมาแบบนี้นะครับโอ้ย ตรงนี้ของ
ว้าว
ที่วางของใหญ่มาก อ่านี่ทูนน่าจะเป็นพวก Radio Media Home Setup ต่างๆนะครับ ปุ่ม Volume เป็นหมุนแบบนี้ ปุ่ม Start Stop อยู่ตรงนี้นะครับ จอใหญ่มากทั้งสองด้านทั้งตรงโซนกลางแล้วก็ตรงหน้าจอคนขับนะครับ
ชอบตรงนี้อ่ะ คือเราไม่ได้ใช้สเปซอะไรหรอก
เออตรงนี้แบบเอาขาไงเอาขามาเขี่ยกัน
แต่เรามีความรู้สึกว่ามันทำให้มันดูโล่งๆดีใช่
เออ มันดูโล่งดี มันดูโล่งดีที่จับอะที่เป็น handle ปิดประตูอะทั้งราวเลยนะ ไม่มีรู
อ๋อ
เฮ้ย สัมผัสดีมาก มี memory สองตำแหน่ง feeling พวงมาลัยค่อนข้างที่จะโอเคมาก แล้วก็เป็น D-cut ตรงนี้เป็นท้ายตัดเวลาเข้ามามันจะไม่ติดขา
เรามาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ประตูกว้างค่ะทุกคน แล้วก็มีม่านช่องแอร์ตรงนี้เลย ปรับแรงปรับเบา
นี่มันถึงขนาดไขว่ห้างได้เลยเหรอเนี่ย
ด้านล่างนี้นะคะ มีช่องใส่ของแล้วก็มี ยู เอส บี ให้สองช่อง
พิมพ์อาหารพร้อมแล้ว
อยู่แล้ว ไป
<laughs> ช้อนหนึ่งนะ พอไหมคะ <laughs> ข้าวหมดไปแล้วถ่ายไม่ทัน เหลือแต่หวาน พอดีเราได้เซ็ตกล้องติดหน้ารถยนต์มาใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อ 70mai Dash Cam A สองร้อย นะครับ ที่บอกว่าเซ็ตก็เพราะว่ามันมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ เพราะว่ารถของผมเนี่ย กล้องหน้าได้จากเราไปเมื่อประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ก่อนนะครับ ก็เลยหากล้อง dash cam ตัวใหม่มาทดแทนตัวเก่านะครับ แล้วก็ที่อยากได้เพิ่มเติมก็คือตัว dash cam ที่มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับ ทุกวันนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะครับ เราได้ยินข่าวจากหลายกระแสนะครับ สะพานพังบ้าง ถนนทำไม่ดีบ้าง ถนนแตกทำให้รถหล่นลงไป รถร่วงลงไปบ้างนะครับ อันนี้เราก็ไม่ไปตัดสินใครนะว่าใครผิดใครถูก แต่ว่ากล้องหน้ารถหรือว่ากล้องหลังรถเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะเป็นหลักฐานยืนยันให้เราว่าเราเป็นฝ่ายถูกหรือว่าเราเป็นฝ่ายผิดนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้เป็นหลักฐานสำคัญในกรณีต่างๆได้ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ เจ็ดสิบ ไมล์ เนี่ยก็จะมีกล้อง dash cam ที่เป็นรุ่น เอ ห้าร้อย เอส เอ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัว 70mai ที่ผมได้มาเนี่ยเป็น กล้องราคาที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท กล้องหน้ามีจอขนาด สอง นิ้วด้วยกันนะครับ มีปุ่ม Access อยู่ ห้า ปุ่ม ซึ่งสามารถที่จะกดได้ง่ายดายมากๆนะครับ ตัว Resolution จะได้ขนาด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per sec นะครับ ชัดในทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ตอนแรกผมก็แบบ เอ้ยทำไมกล้องหลังเราไม่ค่อยชัดวะ ก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็คือมาตรฐานของทุกวัน แล้วยังแถมได้ หกสิบ เฟรม per sec อีกเนี่ย ปรากฏว่าที่ไม่ชัดเนี่ย เพราะว่ากระจกหลังมีฝุ่นค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้ resolution ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เอช ดี อาร์ หกสิบ เฟรม per sec นะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวในที่แสงจ้าที่แสงน้อยหรือว่าที่มืดนะครับ สามารถที่จะทำงานได้ดีทั้งในกลางวันและกลางคืนนะครับ กล้องมีเลนส์วายหนึ่งร้อยสามสิบ องศานะครับ สามารถที่จะเก็บด้านข้างของถนนได้ ไม่ว่าจะเป็นเลนซ้ายหรือว่าเลนขวานะครับ ก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนและเคลียร์มากๆนะครับ ฟีเจอร์ที่ผมชอบมากคือ Smart Travel ซึ่งมีเซ็นเซอร์บันทึกวิดีโออัตโนมัติ เมื่อมีการสั่นสะเทือนของตัวรถ และยังสามารถกดบันทึกวิดีโอฉุกเฉินในเวลาที่คุณต้องการได้ การตั้งค่าตัวกล้องก็ง่ายไม่สับสน ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าวิดีโอ ตรวจการจอดรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อต่อกับอุปกรณ์เสริม และยังเปิดหรือปิดบันทึกการสนทนาในตัวรถได้อีกด้วย หลายคนอาจจะกังวลเรื่องการติดตั้งผมก็เช่นกัน ตอนแรกผมคิดว่าจะต้องไปติดข้างๆตัวกล้องหลังเดิมที่เป็นตอนเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ แต่ตอนนี้เป็นติดที่กระจกหลังเท่านั้นนะครับ เวลาเดินสายเนี่ยก็สามารถที่จะสอดไปในมุมต่างๆของตัวรถได้นะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่กล้องหน้ายันกล้องหลัง ซึ่งถ้าใครเคยติดกล้องหน้าเองอยู่แล้ว การติดกล้องหลังก็ไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับ ฟังก์ชันของกล้องครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการสลับกล้องหน้าและกล้องหลัง ตัวกล้องรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม และที่สำคัญตอนนี้มีศูนย์ Official ของ เจ็ดสิบ ไมล์ มาเปิดที่เมืองไทยแล้วนะครับ และตัวกล้องก็สามารถที่จะควบคุมแอปพลิเคชันผ่านทางมือถือได้ โดยที่ไม่ต้องไปกดที่กล้องนะ เมื่อวานไปกดที่กล้องแล้วก็แบบโอ้ต้องเงยหน้าตลอดเลยนะมาควบคุมทุกฟังก์ชันผ่านมือถือได้นะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะกดลิงก์สั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับ
หลุดเข้ามา สถานที่ที่จะไปหายไปไหนไม่รู้ นี่วนมาสองรอบแล้ว ก็กดตาม Google Map ตามใน Facebook ที่เขาปักหมุดไว้
ตำนานโป่งพัทยา คือมันคงปิดไปนานแล้วแหละ แล้วพิมพ์ก็ไปเปิดใน Facebook แล้วเขาก็บอกว่าตำนานโป่งจะกลับมา
ไม่แต่ว่าคือจะกลับมาหรือไง anyway แต่ว่า location มันควรจะถูกต้องไง แต่ว่าเนี่ยคือ Google Map บอกว่าเนี่ยอยู่ซ้ายมือแต่มันไม่มีทางให้เลี้ยวเข้าไป
บิ๊กแม็กในรูปมันใหญ่กว่านี้ อันนี้แบบทำไมมันเป็นกล่องเหมือน
จิ้มลิ้มอะ
แม็กฟิตเลยอ่ะ
มาพัทยาต้องกินแมคโดนัลล์
เธอชอบกินเฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์หรือว่า เค เอฟ ซี มากกว่ากัน
เบอร์เกอร์คิง เค เอฟ ซี นี่ปัดไปได้เลย
ซอสแมคโดนัลล์กับเบอร์เกอร์คิงอร่อยแต่ซอส
ซอสเบอร์เกอร์
เค เอฟซีไม่อร่อย
คิงอร่อยกว่าแมคโดนัลล์
จริงเหรอ
ขนมปังก็อร่อยกว่าแมคโดนัลล์
พิมพ์หนึ่งซอสแมคโดนัลล์อร่อยกว่าเบอร์เกอร์คิง พิมพ์สองซอสเบอร์เกอร์คิงอร่อยกว่าแมคโดนัลล์พิมพ์สามเฟรนช์ฟรายแมคโดนัลล์อร่อยกว่าเบอร์เกอร์คิง พิมพ์สี่เฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์คิงอร่อยกว่าแมคโดนัลล์มีห้าไหม <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วโหเมื่อกี้ทางแบบว่าลึกลับมาก
นี่เขาเข้ามา ตอนนี้เราอยู่กันที่
ครับผม
เขาเขียว จะพามา adventure นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเข้ามาไล่เตะ
ถามเขาว่าต้องใส่หมวกไหมบอกไม่ต้องใส่บอกขอสวยๆนะอย่าแบบเละเทะน้ำกระเด็นอ๋อไม่มีน้ำน้ำแห้ง
มันมันต้องระวังอะไรบ้างป่ะครับ
ก็ เนินลงเนี่ยพี่
อ่า
บางคนอ่ะเขาจะเข้าใจเขาว่ากำเบรกใช่ไหม กำเบรกปุ๊บแล้วมือเขามือเขาไม่ปล่อยนิ้วโป้งไม่ปล่อย
อ๋อมันก็
กำเบรกด้วยแล้วก็กำคันเร่งด้วยเงี้ย เวลาพี่จะกำเบรกอ่ะพี่ยกนิ้วโป้งออกเลย
โอเค
ออกจากคันเร่งแล้วกำเบรกเวลาลงเนินชันๆเงี้ยถ้าพี่เร่งส่งปุ๊บอุบัติเหตุแน่นอน
มันก็จะพุ่ง
โอเค
ใช่มัน
คือหมายความว่าเรา
โอเค
จะพุ่ง
ต้องยกนิ้วโป้งตรงเนี้ยขึ้น
ใช่ถ้าพี่เร่งส่งอุบัติเหตุแน่นอน
โอเค ได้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 อ่ะลองดูก่อน
อันนี้ลองก่อน ไหนไหนอะไรอะไรยังไง เบรก
คันเร่งเบรกอันนี้เบรกหน้าอันนี้เบรกหลัง
เร่งนี่เบรกหลัง <laughs> ทีนี้นะสามี
โอเคจบ เพราะแต่มันก็มีโอกาสคว่ำได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ผมก็ต้องห้ามเลี้ยวแรงๆดิใช่ไหมฮะ
เวลารถมันเอียงอ่ะ ใช่ฮะเวลารถมันเอียงสมมติว่า
ก็ต้องอย่างนี้ ก็ต้องให้ balance
ถ้ามันถ้ามันเอียงอย่างนี้ พี่ต้อง balance มาฝั่งนี้
อ่า
พี่อย่าเอาขาลง อย่าเอาขาลงจากตัวรถเลย
โอเค
ถ้ารถมันเอียงปุ๊บพี่ balance ไปอีกฝั่งหนึ่ง
ได้ได้ได้
มันไม่มีล็อกอะไรแบบ safety เลยเหรอ baby
โชคดีนะพิมพ์
baby ไม่ต้องพุ่ง baby ไม่ต้องพุ่ง
<laughs>
ค่อยๆไป
ไปเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เขาพาเราไปไหนวะมาแล้วครับ ออก
ว้าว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 นี่มีทีมประกบหลัง
โอ้โหโหน่ากลัวมาก เอ่อมันไม่หงายหลังเหรอครับอ๋อ อือหือ <laughs>
โอ้ my god my god
อะไร
โอ้ my god
ร้องร้องร้องทำไม
อุ้ยยิ่งลงยิ่งเสียว
โอ้
โอ้แบกแบกแบก ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮอกไกโดนะคะ เป็นหน้า autumn ค่ะ ตอนนี้กำลังขับผ่านบิเอะมาแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่ทุกคนเห็นตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางน้ำตกชิตาเกะค่ะไกด์
ชิราเกะมันเห็ดไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวพี่ไปส่งนะจ๊ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อย่าคว่ำนะ โอเค เอาเว้ย เอาเว้ย ไปไปไป ช่วยหลบใบไม้หน่อยค่ะ เอาแล้วครับ โอ้ โอ้ ค่อยๆนะ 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 ค่อยๆค่อยๆเจอไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วเหรอ ทำไมอะ
ไม่คิดว่ามันจะมีเนินอ่ะ สายเนินไม่กลัวหรอก เบบี้ไม่ไหวเบบี้ไหวหรอ ไม่ไหวแล้วนะ เละละทีเนี้ยเละละ
โอ้โห โอ้ dirt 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 ขอให้มา มันก็ไปของมันได้ว่ะ เมื่อกี้เจอ เอ ที วี ไป แม่งปวดตัวชิบหายเลย ทิ้ง location ไว้ด้านล่าง สนุกมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ Horizon นะครับ อยู่ชั้น สามสิบสี่ ของโรงแรมฮิลตันพัทยา
คือพิมพ์แวะมาที่ฮิลตันพัทยาบ่อย เพราะว่าชอบร้านกาแฟด้านล่างของเขา ก็คือแวะมาบรรยากาศมันดี แต่ว่าครั้งเนี้ยก็คือลองขึ้นมาชั้น สามสิบสี่ แต่ว่าพิมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะเขา location เขาแบบลมแรงลมตึงมาก คือลมไม่ร้อนไม่ลมอ้าวด้วยนะ
เมื่อกี้ลืมเช็ดหน้ากล้อง แบบมัวเลยอ่ะ เพิ่งเห็น
อาหารของเรามาแล้วนะคะ เมนูเนี้ย popular สุดก็คือเป็นเอากุ้งหนวดปลาหมึก <laughs> เอากุ้ง ก็คือหนวดปลาหมึกชุบแป้งทอดแล้วก็โรยด้วยอิคุระทุกคน
ดูดีนะ น่ากินเลยทีเดียว
กุ้งหนังกรอบ
อืม อืม
ใช้ได้ไหมพูดถึงการขับขี่ เอ ที วี นะ มันตื่นเต้นมากเลย แต่ว่ามันต้องควบคุมแล้วก็ control รถเก่งๆ มือต้องแข็งๆนิดนึง เพราะว่าพิมพ์รู้สึกว่าถ้าให้พิมพ์ไปขับตอนแรกๆอะเข้าป่าคือไม่ไหวแน่ๆ
search หาหลายที่เหมือนกัน บางที่ก็เป็นทัวร์ สอง ชั่วโมงก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ อันเนี้ยแค่
อืม
หกร้อย บาทแล้วก็นั่งได้ สอง คน เอ่อ หนึ่งชั่วโมง ผมว่า track เขามีเยอะมาก มีอยู่ สี่ สนาม แล้วก็
อืม
สามารถที่จะ ตอนแรกก็ หนึ่ง ชั่วโมงแม่งไปทำอะไรไปวะ คือทำไมมันนานจัง เล่นเสร็จแล้วน้องหันกลับมาถามว่าไงพี่คุ้มไหม เออ กูรู้สึกว่าโคตรคุ้มเลย
<laughs>
Drive Through เอ ที วี Adventure อยู่ตรงเขาเขียวนะครับ
ใช่
ราคาโอเคเลย แล้วก็
บริการดี
บริการดีเขาบอก
ค่ะ
คือตอนผมไปอ่ะ มันเหลือมีแค่สองคนอ่ะ รอบประมาณ สี่ห้า โมงนะครับแต่เขาบอกว่าเต็มทุกรอบ
อืม อ๋อแล้วก็ขอพูดเรื่องกล้องหน้ารถนิดนึง คือพิมพ์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการขับขี่ของเราในยุคปัจจุบันนี้มากๆเลยอ่ะ ก็คืออย่างที่บอกก็คือมีความสะดวกคมชัดเสถียรแล้วก็เราไว้ใจได้หลังจากที่ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วเราสามารถเอาใช้เป็นหลักฐานได้นะคะ คือมันรองรับการขยายภาพด้วย แล้วก็เมื่อวานเนี้ยตอนเราเล่นเสร็จอ่ะก็คือประมาณ ห้าหกโมงอ่ะแล้วมันก็มืดแล้วทุกคน แล้ว Google อ่ะก็พาเราไปหลงอยู่ในแบบดงอะไรก็ไม่รู้ซึ่งไม่ใช่ทางที่เราขับตอนขามา เราก็เลยสังเกตภาพจากหน้ารถของ เจ็ดสิบ ไมล์ เอ สองร้อย เนี่ยนะคะ คือภาพชัดมากที่เขาเคลมว่าภาพชัดมากแม้ในยามแสงน้อยในยามกลางคืนเนี่ยมันจริงมาก ซึ่งปกติเราก็แบบโอยยามกลางคืนก็คือบนถนนก็ยังพอมีไฟเนาะแต่เมื่อวานนี้คือแบบมืดเราไปอยู่ในดงสวนอะไรสักอย่างหนึ่งอะถ้าใครกำลังมองหากล้องติดหน้ารถนะคะ พิมพ์ก็แนะนำตัวนี้เลย เพราะว่ามันง่ายมากอย่างที่เราสาธิตทำให้ดูก็คือพิมพ์คิดว่าผู้หญิงก็ทำได้ แล้วก็ผู้ชายทำก็ยิ่งดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีมสาธิตคืออะไรอะ
<laughs> ฉันถ่าย
เออ
แต่ฉันดูเธอทำแล้วเออทำง่ายถ้าเผื่อว่า
มันไม่ยาก มันไม่ยาก หากใครกำลังมองหากล้องติดหน้ารถราคาไม่แพงนะครับ เจ็ดสิบ mai Dash Cam A สองร้อย เป็นกล้องที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง และคุณภาพภาพก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพใช้งานได้เลยนะฮะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้า everyone
เจอกันทริปหน้าค่ะ